ความรู้กับคุณธรรมต้องคู่กันนะครับสำคัญมาก ความรู้ด้านโลกกับความรู้ด้านธรรม เป็นความรู้ที่สำคัญต่อชีวิต เพราะทุกความสำเร็จจะต้องใช้ความรู้สองด้านนี้ครับประคับประคอง ความรู้ด้านโลกจะทำให้เลิศล้ำประสบความสำเร็จต่างๆนานา จบปริญญาตรีโทเอกมาเสกตัวเองให้เลิศล้ำได้ แต่ถ้าไม่มีความรู้ด้านธรรมไปประคับประคองไปค้ำจุน ความรู้ด้านธรรมนั้นนะครับถ้าขาดไปแล้ว แม้จะประสบความสำเร็จแต่ก็ไม่ยั่งยืนไม่ยาวนานสุดท้ายวิบัติขัดสน เข้าหลักว่าความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอด เพราะฉะนั้นเราจึงเห็นในสภาพการปัจจุบัน มีความรู้ด้านโลกด้านเดียว ก็พากันไป กระทำย่ำยี นะครับอกตัญญู ไม่ใฝ่รู้ใฝ่เรียน มีความเพียรในทางที่ผิด มีจิตใฝ่ต่ำ แล้วก็พากันย่ำยีสถาบัน นี่เพราะมีความรู้ด้านโลกด้านเดียว ขาดความรู้ด้านธรรม ความรู้ด้านธรรมะในศาสนา ถ้ามีแล้วเอาตัวรอดนะครับ แต่ถ้าไม่มีความรู้ด้านโลกเลย มีความรู้ด้านธรรมะในศาสนาอย่างเดียว ก็จะไม่ทันโลกไม่ทันงานไม่ทันข่าวสารโดยเฉพาะไม่ทันคน เป็นคนดีแต่ถูกเขาหลอกลวงเนี่ย เป่าหูปั่นหัวแล้วก็พากันเชื่อ สุดท้ายก็สร้างความหมองมัวให้กับตัวเอง เรื่องนี้มีกวีของศาสตราจารย์อำไพสุจริตกุลท่านรจนาเอาไว้นะครับว่า เมื่อความรู้ยอดเยี่ยมสูงเทียมเมฆ แต่คุณธรรมต่ำเฉกยอดหญ้านั่น อาจเสกสร้างมิจฉาสารพันเพราะจิตอันไร้อายในโลกา แม้คุณธรรมสูงเยี่ยมถึงเทียมเมฆ แต่ความรู้ต่ำเฉกเพียงยอดหญ้า ย่อมเป็นเหยื่อทรชนจนอุรา ด้วยปัญญาอ่อนด้อยน่าน้อยใจ หากความรู้สูงล้ำคุณธรรมเลิศ แสนประเสริฐกอบกิจวินิจฉัย จะพัฒนาประชาราษฎร์ทั้งชาติไทย ต้องฝึกให้ความรู้คู่คุณธรรมนะครับ